สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อกินส้มตำเด้อพี่น้อง
สบายดีลูก กลับสบายดี
เอ้ยกินกับหลานสาวพี่น้องเอ้ย
แมน ร้านเช้านักเรียน
โอ้ ได้แหละ
นักเรียน
โอ้ยเอา
เอามาห้องบ่จับ
อ๋อบ่เห็นส้มตำ
อ้าว
นี่
กินต้องกิน
โอ้ส้มตำยั่วๆพี่น้องเอ้ย
กิน กินกินคันกินเพชรเหรอเดี๋ยวซื้อน้ำหวานมาสู่กิน เนาะ
ส้มตำยั่วๆครับ
ป้าเมาเห็นเด็กกายทางบ่มีหมูกินพี่น้องเอ้ยตำมาหลากหลัง
นี่
เขาก็กินข้าวก่อนเลย ตำมะคุงป้าเมาแซ่บมหาแซ่บ
ผักแป้นห่อ
ใบกระเทียมไอ้ครับ
ใบบักเทียมเออใบบักเทียมเนาะ คือว่าผักแป้นเนาะ โอ้มีแต่ยาเพชรเด้นี่
เป็นแจกไงนะ สู้สู้สู้สิกินน้ำยังมันนี่นะ ยังกินน้ำยัง
กินน้ำอะไร กินน้ำอะไรเอ่ย ฮะป้าเมาซีเรียสกินน้ำยัง
เอาน้ำยังผมเอาเรียกมันเผ็ด
จักว่าซะ บอกมาบอกกล้าบอกบ่เดียวนี่
แล้วแต่ป้าเมาวะ
แล้วแต่พี่น้องแล้วแต่
แล้วแต่จิตใจป้าเมาวันนั้นให้ยังร้านก็สิกิน
แล้วแต่ มาเด้อมาเด้อกินเบิดปามเดี๋ยวเพราะว่าบ่ห้องอีกได้สมตำได้นี่
จำหุงกันแล้วพี่น้อง เห็นไปเที่ยวบุญกลางคืนนะแต่ข้าวกินนะ
เนาะกินกับไปมากระทินน่ะแซ่บเลย
ไปบุญตะกี้บ่แม่น บ่มีเหล้ามีเบียร์พี่น้องเอ้ยกินไปบุญแต่ข้าวประมาณนี้หน่อย คือจำหมูหุงอยู่ ตักใส่ใบตองกล้วยแล้วก็หมากระถินเนาะครับแต่ยังน้อยเพิ่นยังเห็ดไทย
โอ้ขาดพี่น้องเอ้ย
มันเกิดท่านอยู่
เกิดท่านนั่นแหละ แม่ไก่นี่ตำขายตะกี้เขาซื้อเคยซื้อของเราแซ่บแซ่บเราตำ
แซ่บ ตักใส่ใบตองกล้วยอีกอุ้ย ค่ะ
มือเลยพี่น้องมือไฟมือมันคุยเลย เจ๊ เจ๊ เพชร เจ๊
ต้นไป
เอาน้ำมากินหน่อยเจ๊ เจ้มันไอ <laughs> เจ้ตกอัพ เจ้ตกอัพ เอาน้ำไอ้สไปร์มากินแน่ มันเผ็ดนี่ เจ้ตกอัพ ใช่เลย เจ้ตกอัพนะ เอาน้ำไอ้สไปร์ น้ำโค้กมากินแน่
เจ้ตกอัพ เจ้ตกอัพ
ป้าเมาสิจ่าย
มาหาหยังก็ว่า
นี่ เอาไป ก็สิเอาไปนะ
กินน้ำ เอาน้ำเขียวเนาะ
เห็นไหม
น้ำเขียว
เอาตัวนี้เนาะ
เอาน้ำเขียวจักหน่อย
เอาตัวนี้นะ ข่อยสิเอาน้ำส้ม
เล็กน้อยสิกินน้ำ อันนั้นมันซ่าโพด
ไปโรงเรียนจักเทื่อ ยามซ่า จักโมงเลยซ่าอยู่ ไปแล้วบ่แล้ว
ว่าไปหางัวเป็นจั่งใด มีเรื่องเล่าตลกอยู่บ่
ไปกินส้มบ่มีหยังหล่ะ
แม่นติ บ่าวแหล่คือหัวขวัญซะ
มาพ่อมันเอื้อมเนาะ ไปกินส้มไปเอื้อมอยู่ เออ เออ อยู่ในเสียงยังดัง เสียงยังว่ามันเป็นเองมันได้ว่ะ
กระเพาะขึ้นบ่
แม่น ย่างขึ้นมาล้มกระเพาะเนาะ
ใช่แหละ
มาคุยซิ ถ้าอยากได้ตังค์ซื้อขนมน่ะ
เอามะขามมากินแหน่กับแจ่วปลาแดกน่ะ
เอาอีกแล้ว
ก็แหละ คุณรอยไปตามแต่มื้อเช้าไม่เชื่อนะ
เอาจอกมานำเด้อ ปะว่า โอ้ย หลานข่อยพาไปโรงเรียนเอาหยังหนัก
ไปตำมา เจ้าบ่
หลานข่อยต้องเอาคนละขวด
ตำ ตำ
ไอ้กับ ไอ้กับ หยิบน้ำส้มมาในขวด 2,000 มาให้หลานนี่
ว้าย เอาน้ำเขียวมาให้แล้วไปนี่อยากได้อีกเลย
น้ำเขียวกะซุมเฮากิน
นั่งกันสี่คน
ไว้ลุงแหล่อยากน้ำส้มไปเปลี่ยนเอาติ ไปเลย
เอาเปิด เปิด เปิด ทำเวลาแล้ว
ไปเปลี่ยนน้ำส้มมาให้ลุงแหล่ สิกินกับลุงแหล่ แล้วเอาน้ำส้มมันขวด 2,000 มาให้เด็กน้อยจุนี่เด้อ คนละอันเด้อ
ไปส่งไก่
น้ำส้มขวดละ 2,000 มีด้วยหรือ
มีน้ำมันหวานอันนั้นอันนี้อีกเด้ เดี๋ยวหลานต้อง
อัดคลิปเสียงส่งหากัน
เออ ก็ดีโด
2,000 เบิด
ได้แล้วว่าได้แล้ว น้ำส้ม
เอา
ขวดตัว 2,000 มันเบิดลูกหล่ะ
มันเบิด เอานี่
นี่ได้ขอบใจอ้ายนะแม่
Hello hi โอ้ยให้วันคอยไล่เลยอยู่ ยังรู้เลย เขาบอกต่อแล้ว How do you do?
อีหยังอ่ะน่ะ
น้ำส้มเลย
ส้มเอาไปคืนกันเอาตัวนั้นน่ะ
ตัวไหน
โอ้ย
โอ้ยมันบ่เกี่ยวกันแล้ว
บ่เกี่ยวยังของข่อยว่าเจ้าสิกินอันน่ะเอาไปคืนข่อยแม่นสิอยาก เอาไปเอาไป เอาไปคืนเดี๋ยวข่อยพากินเองเขาจะเอาเนี่ยน่ะน่ะ
มีดุมีดุ
อันนี้ได้น้ำส้ม
นี่ มาอีกแล้ว
กินโลดกินโลดกินอันนั้นแล้วเจ้าน่ะ
ฮะ ว่า
เอามาอีกขวดนึงน่ะ
อันไหน
มันแซ่บบ่น้ำเจ้า
แซ่บนั่นแหละพอจ่ายแล้วได้อันนี้
แซ่บเอามาอีกขวดนึง
พอจ่ายแล้วได้
เออ
แซ่บตัวมันแซ่บ พอจ่ายแล้วได้
ตาบ่ถึงของห้าง
อึกกระทึกพี่น้องเอ้ย
เบิ่งด้วยไอ้บอย
เต็มเต็ม
เฮ้ย
นี่บ่
เว้าเรื่องกินนะ
พอจ่ายเองแล้วได้นี่
โอ้โหพี่น้องเนาะตอนนี้เนาะบ่าวกัปตันเพิ่นสิเฮ็ดหยังเนี่ยนะโอ้กินมาห้าม
ขวดจักพัน จ่ายให้ดอก
จ่ายแล้ว
กินมาห้ามคำไม่เอฟเลยเนาะ
อืม
เต็มเต็มเต็ม แบบนี้เต็มเต็ม
ผู้จักนะเว้าน้ำไหลอยู่กระจายแล้วแหละกระจายได้หูท่านแล้วแหละ
ให้นี่เนาะเอา น้องปิวล้มได้นี่ กับน้องเนตรนภา โอ้โหอ้ำอ้ำโอ้โหเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย
ผู้ท่านเคยใหม่พี่น้องเอ้ย
อย่าไปเย็บ
อุ้มน้ำขวดขวดเดียวกระจายแล้วได้กระจายได้ว่าน้ำไหล
ว่าญาติว่าจะได้อีเหย เอาอีบอสสักขวดหนึ่ง
เอามาอีกขวดนึง เอามาอีกขวดนึงให้เป็นสองขวด
เอาไปหาเจ้านะ
เออ
โอ้ยอย่าพาปั่นนายบอยเหยียบขึ้นเหยียบลงปั่นไปแล้วอย่าเถื่อ
เอาไปยังเอามาหอดเลย แม่บ้านก็ได้
เออ
เป็นยังบ่นี่นะบ่
แบ่งกันไปแล้ว
อยากชวนกันไปอย่างก็
เป็นบ้าบ่
มาแล้วเนาะ
มันก็เป็นบ้าติอะน่ะ
เป็นบ้าน้ำปลาเมาไส้เอาตัวนั้นและตัวนี้เดียว
โอ้ยบ่ได้อยู่ได้นอนมันก็เป็นบ้าแม่แล้ว
ตัวนี้ยังว่าน้ำส้มบัด อันได้น้ำส้มมาแบบ
เดิกเดิกเดินเดิน มาชวนฟังธรรมะ
บ่
โอ้
ไอ้
นี่
เออบ่ได้ข่อยเบิ่งนางอยู่เพิ่นอยู่ข่อยลุกมาข่อยบ่นอน
ข่อยนอน ข่อยนอนบ่รับว่าซะ
นอนบ่หลับ
มาเปิดธรรมะ
อันนี้ก็ตื่นมาหันหน้าบ่รับว่าซั่นข่อยเลยเบิ่งนาง
เฮ้ยนอนบ่หลับยังเจ็บมือแตก
ข่อยบ่ฟังนำจักพัก
แบตเตอรี่เยอะ
เขาว่าโอ้
ยังเลยแบตเตอรี่เหลวมีเด็กชาร์จไปไหว
โอ้ย กำลังเพลิน
ยังก็
นะ
มันบ่ได้สาก
คือบอกมาเว่าอยู่กล้องเห็นบ่ไปเว่ายังอยู่
บ่ได้สากไว้เลย
ฮะ
อ้าวว่าอยู่ดีเขาก็ได้ยินอยู่
โอ้ยได้ยินแหละเนาะว่ากัน
กำลังทางธรรมะได้ก้อนหนึ่งมันให้สากแบตเถอะเลยแบตเตอรี่เยอะชาร์จไปไหว
อ๋อตัว
นอนบ่หลับ
แซ่บขนาดพี่น้อง
มาแล้วคนนึงนะ
อ๋อเรา
อยู่แล้วเราก็จะว่า
หิบกินลูกหิบกินมันอยู่บ่ทันโรงเรียนเด้อค่ะ คิดชื่อคิดชื่อ
เขาพิษ
เมาไอ้แน่เอ้ยเมา
ป้าเมาก็อย่าคุมเด็กๆสิ
นอนบ่รับคืนนี่นะ
นอนบ่ละ
เอออาบน้ำมาได้มันเข่ง
ย่านร้านบ่ทันโรงเรียนพี่น้อง
น่านน่านน่านลูกสาวมันไปเหยียบยังอันนั้นน่านน่านพูด
อียา
โอ้ยลูกสาวกันเนาะ
เพชรอีหลี
ดีนะลูกสาวหลามาเหยียบลูกสาวใหญ่มาเหยียบนี่ปู๊
โอ้ยได้กินอยู่บนน้ำส้มเพชรเด้
แล้วไงไม่เดียวมันยังให้นะ
ตัวอันนี้นะไปแบ่งให้เรากินแต่ว่า
เสียประเด็กพี่น้องเอ้ย ถูกเป็นตอนพี่น้อง ไปกิน
สิกว่าที่สิก็ได้ของ
เสียงเพลงมาแต่ไสเลยนี่
อ่ะพอ
หยุดใจหิน
รถกายทาง เออสนุกจังเลย
สนุกจังเลยเต้นเต้นเต้นอย่างเงี้ยเลย
แข็งเลยนะ
มันมาแบบนี้
สนุกจังเลยเต้นเต้นเต้น
ใจเด้อ
ไปซื้อ
ก็เมาเลย
เกียรติตรงอาร์ตบอก
เฮ้ยอันนั้นพัดนะ เอ้าพัดนะนี่บ่ได้เอาหน้าพรมนะบ่
บ้า เปีย มันกรอบเยอะมากห้องนะ
จักขวดเคยซื้อน่ะ
ดูห้องประดำนะบ่ไว้เอาน้ำ
ซื้อสองขวดเปล่า
ยง อียังก็เลย
สมได้ใจพี่น้อง
เอาโลดผู้เดียวนะ
เพชรได้ใจ
ไปไหนร้านจะไปป่า
รวดไวไว
อย่างนี้แล้ว
เดี๋ยวเบียร์กูนะให้คนกิน
วัดขึ้นวัด
11
เพชรเพชร
โอเค พี่น้องมาฮอดสำนีกับปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ
สบายดี
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง
น้ำมะฮุ่งยังมีเมิด
สบายดี
สบายดี
น้ำมะฮุ่งยังมีเมิด อีลาบ่เห็นอีลา
สบายดีไหมลูก โอ้ยงามเด้
เอ๊ะผมมียังนะ